สวัสดีค่ะทุกคนมิว Merrygirl นะคะคลิปนี้นะคะมิวก็จะมารีวิวนะคะ lipstick ลิป matte จิ้มจุ่มนะคะจากแบรนด์สุมาลีนั่นเองนะคะทุกคนก็มีด้วยกันครบถึงแปดสีกันเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าเป็นแพ็กเกจเก่าฝาสีขาวนั่นเองนะคะทุกคนก็มิวใช้จริงมาประมาณนึงแล้วก็เลยจะมารีวิวทุกคนได้ฟังนั่นเองนะคะว่าเป็นยังไงบ้างความรู้สึกจากคนที่ใช้จริงเนี่ยเป็นยังไงนะคะเอาแบบไม่อวยน้องเลยนะคะเพราะว่ามิวก็เป็นอีกคนที่เป็น FC น้องวิวเช่นเดียวกันนะคะแต่ใครที่ยังไม่รู้จักก็จะมาแนะนำให้รู้จักกันในคลิปนี้นั่นเองนะคะทุกคนเนื้อสีจะเป็นยังไงนะคะติดทนขนาดไหนมิวใช้แล้วจะเป็นยังไงบ้างนั้นเนี่ยก็ไปชมกันเลยค่ะ แบรนด์สุมาลีนะคะก็จะเป็น lipstick เนื้อ matte จิ้มจุ่มนะคะเป็นเนื้อกำมะหยี่นั่นเองนะคะทุกคนก็มาในขนาดประมาณสองกรัมนั่นเองนะคะทุกคนในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะแล้วก็เจ้าของแบรนด์เนี่ยเป็นผู้ชายนั่นเองนะคะซึ่งเจ้าของแบรนด์ลิปที่เป็นผู้ชายเนี่ยคือแทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้นะคะคือน้องเป็นผู้ชายแท้ๆจริงๆที่เขาทำแบรนด์ลิปขึ้นมานั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็มีคำว่าสีสันสวยสดงดงามเช่นเดียวกันดูในเพจลิปตอนแรกนะคะก่อนที่มันจะซื้อนะซื้อมาทั้งหมดห้าสีเลยตอนแรกนะคะแล้วจะทำเป็นลองของแกะกล่องอะไรเงี้ยว่าเป็นยังไงบ้างแต่สักพักหนึ่งก็รู้สึกว่ารอซื้อมาให้ครบทุกสีแล้วก็มารีวิวทุกคนได้ดูเลยในคลิปเดียวกันเลยดีกว่านะคะทุกคนแบรนด์ของน้องวิวเนี่ยค่ะอายุจะไม่ผิดน่าจะมายี่สิบสี่นะทุกคนแต่ว่ามีแบรนด์เป็นของตัวเองแล้วนั่นเองนะคะซึ่งเขาก็เป็นบุคคลหนึ่งที่ดังใน TikTok นั่นเองนะคะซึ่งมันก็เป็น FC น้องเขาก็เลยอยากจะอุดหนุนน้องเขาก็เลยมารีวิวให้คนได้ดูคลิปนี้นั่นเองนะตัวกล่องเขานะคะจะมาเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะสุมาลีอันนี้คือแพ็กเกจเก่านะน้องเขาบอกว่าจะมีแพ็กเกจใหม่มาสักพักหนึ่งแหละอันนี้เป็นแพ็กเกจเก่าไปก่อนนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะมาเป็นกระดาษนะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นลายที่มีความวิบวับตรงนี้นะคะสีส้มอ่อนส้มเข้มเลยก็ว่าไปนะคะข้างล่างเลยจะเป็นเบอร์เบอร์สีนั่นเองนะคะทุกคนก็มีอยู่ด้วยกันถึงแปดสีนะคะจนตอนนี้นะจ๊ะข้างหลังเขาก็จะเป็นสรรพคุณนะคะทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเลยนะจ๊ะมาในปริมาณสองกรัมนั่นเองนะคะทุกคนตัวนี้ไม่ทดลองในสัตว์ด้วยนะคะเปิดมาแล้วใช้ได้อย่างน้อยหนึ่งปีนั่นเองนะคะทุกคนตัวแท่งเขาก็จะเป็นฝาสีขาวนี้เบอร์ศูนย์สี่นะคะทุกคนคือเบอร์เบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้าจะเป็นตัวอักษรหนึ่งแต่ว่าเบอร์หกถึงเบอร์แปดจะเป็นอักษรหนึ่งนั่นเองนะคะทุกคนชื่อแบรนด์น้องเขาจะอยู่นี้นะคะสุมาลีนะจ๊ะข้างล่างก็จะเป็นเบอร์นั่นเองนะคะตรงฝาก็จะเป็นสีขาวซึ่ง <laughs> สังเกตว่าฝาสีขาวก็จะมีความว่าเลอะง่ายนั่นเองนะทุกคนนี่ก็เป็นข้อเสียของเขาอย่างหนึ่งแต่ว่าถ้าใครไม่หมายก็ใช้ได้นะคะไม่เป็นไรหกถึงเบอร์แปดเนี่ยก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะตัวหนังสือนี่แต่ว่าฝาสีขาวเหมือนกันซึ่งก็เลอะนะคะทุกคนเห็นชัดเจนนะคะว่ามันเลอะจริงๆสวอตสีทั้งหมดนะคะจากเบอร์หนึ่งถึงเบอร์แปดเนี่ยมิวก็สวอตที่หลังมือไว้ให้แล้วนะคะทุกคนนี่เป็นเบอร์ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ศูนย์ แปดนั่นเองนะคะทุกคนสีเนี่ยจะบอกว่าค่อนข้างที่จะมีอยู่ด้วยกันหลายโทนเลยทีเดียวนะคะตอบโจทย์กับสาวผู้หญิงทุกวัยก็ว่าได้นะทุกคนมิจะทาให้ดูนะคะพอเปิดมาเนี่ย applicator เขาก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนเป็นหัวกำมะหยี่แบบนี้เลยนะคะพอทาปุ๊บเนี่ย มันก็จะนุ่มไปกับมือเลยนะคะทุกคน เนื้อออกจะเป็นแนวกำมะหยี่นิดนึงนะคะ ซึ่งหลังทาเนี่ยทำให้เนื้อปากนุ่มมากๆเลยเนี่ย คือทาไปแล้วมันก็จะแห้งเป็นแป้งไปเลยทุกคน มันจะเป็นออกแนวเนื้อ matte กำมะหยี่ แต่พอแห้งไปแล้วมันก็จะไม่หนึบปากเป็นเนื้อเป็นแป้งๆไปนั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งดีงามมาก ตอบโจทย์มากกับช่วงนี้นั่นเอง ซึ่งเราจะต้องใส่แมสทุกวันใช่ไหมล่ะ เออ มันก็จะแบบทำให้ไม่ติดแมสติดอะไรบ้างอะไรเงี้ย แต่ถามว่าติดทนอะไรไหม เดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ สีที่หนึ่งเนี่ยนะคะ จะออกแนวโทนแดงๆแบบแดงจริงๆเลยนะคะ แดงจริงๆเลยนะทุกคน แต่ว่าพอเกลี่ยปุ๊บเนี่ยมันก็จะออกแดงอมแบบ ไม่ได้แดงสว่างมากนะคะทุกคน ไม่ต้องทาเต็มปากก็ได้นะ เราสามารถทาแบบอ่อนๆเสร็จแล้วก็ไปทาแบบเป็นทึบๆได้ แล้วก็ทาแบบไล่สีแบบนี้ก็ได้นะคะทุกคน เขาออกแบบมาเพื่อที่แบบทาอ่อนก็ได้ ทาเข้มก็ได้นั่นเองนะคะ สีเบอร์สองจะเป็นนูดชมพูนะคะทุกคน พอเกลี่ยๆไปก็เออดูโทนละมุนดีนะคะ สีอ่อนๆดี สีเบอร์สามจะเป็นสีนูดอมส้มนั่นเองนะคะทุกคน สีนี้คือเหมาะกับทุกเพศทุกวัย อ่า เหมาะกับทุกสีผิวเลยนะคะทุกคน พอเกลี่ยไปแล้วก็ จะทำให้รู้สึกว่าเออดูมีความสุภาพผู้ดีอะไรอย่างนี้นั่นเองนะจ๊ะ เบอร์สี่นะคะจะเป็นสีน้ำตาล โทนนูดน้ำตาลนั่นเอง คือคือสีนี้เป็นสีที่มิวชอบมากที่สุด เพราะว่าสามารถทาได้บ่อย ทากับลุคอะไรก็ได้อะไรเงี้ยสวยแน่นอนนะคะ สีเบอร์ที่ห้านะคะ จะเป็นสีส้มแบบจี๊ดๆเลยนะคะทุกคน ส้มแจ๊ดอะคือตอนแรกอะไม่รู้ว่าจะสั่งมาทำไม <laughs> แต่ก็รู้สึกว่าอันไหนๆก็สั่งมาแล้วก็เลยสั่งมาให้หมดเลยดีกว่านะคะทุกคนสีเบอร์ห้าเนี่ยจะบอกว่าคิดว่าตอนแรกอะทากับผิวแบบอมเหลืองแบบเราจะไม่สวยนะ แต่ปรากฏว่าทาแล้ว ทาแบบเต็มปากก็คือสีขึ้นมากแจ่มมากเลยนะคะทุกคน ผิวแบบเราเนี่ยคือทาแล้วสวยมากทุกคน ผิวขาวก็สามารถทาได้แบบแจ่มๆ เบอร์หกนะคะก็จะเป็นออกแนวโทนส้มอิดๆนะ สีที่เจ็ดนะคะจะเป็นสีออกชมพูกะปินะคะ ชมพูโทนนูดนั่นแหละทุกคน ก็เข้มกว่าเบอร์สองขึ้นมานิดนึงนะคะทุกคนสีเบอร์แปดนะคะ เบอร์สุดท้ายจะเป็นเบอร์ที่สีแบบแดงที่ทุกคนชอบทาได้กับทุกสีผิวนั่นเองนะคะ เป็นแดงเข้มๆที่แบบว่าเป็นแดงแวมไพร์ แดงองุ่น แดงก่ำๆอะไรเงี้ยทุกคนทาแบบทาเต็มปากก็ปัง ทาไล่สีก็สวยนั่นเองนะทุกคน เป็นเกาหลีแบบสวยๆเลยนั่นเองนะจ๊ะ แล้วนอกจากที่เขาจะมาเอามาทาปากแบบนี้ได้แล้วนะทุกคนเขาก็มาทาแก้มแล้วก็ทาตาได้ด้วยนั่นเอง เนื่องด้วยความที่เนื้อเป็นเนื้อที่ค่อนข้างจะเป็นนุ่มๆแบบกำมะหยี่อะไรเงี้ยทุกคนก็สามารถเกลี่ยกับผิวของเราได้ง่ายนั่นเองนะทุกคน อย่างที่มิ้วทามาตอนนี้นะ เดี๋ยวมิ้วจะขึ้นรูปให้ดู ตอนแรกเลยมิ้วใช้เป็นเบอร์ศูนย์สองเป็นนูดชมพูนั่นเองนะคะ คือทาไปก็ไม่ได้แบบว่าแห้งเร็วอะไรเท่าไหร่ ยังพอให้มีเวลาเซ็ตตัวแล้วก็เกลี่ยได้นั่นเองนะทุกคน แล้วก็แถมเกลี่ยง่ายด้วยนะคะ ไม่แบบเป็นคราบแต่อย่างใดเลยนะทุกคน อันนี้คือมิ้วทาครีมหลังจากที่ทารองพื้นไปแล้วนั่นเองนะคะทุกคน ตานะคะมิ้วจะใช้เบอร์ศูนย์หกลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยสีเข้มตรงหางตาคือเบอร์แปดนั่นเองจะทำให้ ตาเราดูมีมิติมากยิ่งขึ้นทำให้เอาสีเข้มๆมาลงนั่นเองนะคะ แล้วก็ทาที่กลางตาด้วยเบอร์ศูนย์สามหรอ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็เกลี่ยๆให้มันฟุ้งๆนะทุกคน ก็คือแต่งแล้วก็คือสวยประมาณนี้เลยเนี่ยเห็นไหม ออกแดดปุ๊บก็คือแบบประมาณนี้เลยคือ หลักๆคือเกลี่ยให้มันแบบเป็นฟุ้งๆแค่นั้นเองนะคะแล้วก็เอาตรง glitter เนี่ยมาแต่งที่หัวตานิดนึงแล้วก็ไฮไลท์มาทาที่หัวตานิดนึงแค่นี้ก็คือสวยแล้วหางตาไม่ทำอะไรกับเขาเลยนะคะเพราะว่ามันเนื้อ matte อยู่แล้วไงจ๊ะก็เออดูสวยงามนะคะดูเหมือนแบบแต่งด้วยอายแชโดว์ที่แบบไม่คิดว่า lip matte จิ้มจุ่มทาได้อะไรเงี้ยทุกคนแต่ว่าก็ฝึกไปนะคะเดี๋ยวก็จะได้แน่นอนนะคะทุกคนในการแต่งตานะคือแต่สีวันนี้มิวชอบมากเลยนะเออไม่ธรรมดานะเขียนอายไลเนอร์มาแล้วก็ดัดขนตาปัดขนตาอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนแต่งด้วยอายแชโดว์สีฝุ่นปกติเลยแต่ว่ามันจะมีความติดทนแล้วก็สีชัดกว่านั่นเองนะทุกคนความดีงามของเขาคือตอน blend เนี่ยก็คือ blend ง่ายมากเพราะว่าเนื้อเขาค่อนข้างที่จะนุ่มเลยทีเดียวนะคะ blend แบบค่อยๆไล่สีขึ้นไปให้มันแบบเป็นฟุ้งๆคือสวยมาก blend ง่ายมากลิป matte บางทีเนี่ยคือมันถ้ามันแห้งไวเกินอ่ะมันก็เกลี่ยแป๊บนึงอ่ะแห้งแล้วนั้นก็จะเป็นปื้นๆเป็นคราบๆอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองคือทาตาก็ง่ายทาแก้มก็สวยทาปากก็เลิศนะคะทุกคนถามว่าทาเบอร์อะไรมิวทาด้วย <laughs> คือมันหลายสีไงทุกคนเรามีหลายสีเราก็สามารถเอามาผสมกันได้นะจ๊ะมิวทาด้วยสีเบอร์ศูนย์เจ็ดก่อนนะคะทาแบบใช้นิ้วเกลี่ยๆนะคนไม่ได้ทาแบบเต็มปาก blend ขอบนั่นเองนะคะตามด้วยสีเบอร์ศูนย์ห้าเอ๊นะจ๊ะเบอร์ศูนย์ห้าไปทีนึงแล้วก็ blend ไปอีกทีนึงแล้วทาด้านในปากด้วยเบอร์ศูนย์แปดอ่าอะไรอย่างงี้เป็นต้นมันก็จะได้สีใหม่แบบนี้ขึ้นมานะทุกคนแล้วถ้าพูดถึงความติดทนกันน้ำอะไรอย่างเงี้ยมิวก็ทดสอบมาประมาณนึงแล้วนะมิวคิดว่าอยู่ในระดับที่อันนี้มิวขอพูดแบบไม่อวยนะคะทุกคนถึงมิวจะเป็น FC น้องก็ตามนะคะมีความติดทนในระดับที่ดีนะคะทุกคนค่อนข้างดีเลยทีเดียวแต่ว่าไม่ได้แบบติดทนเลยขนาดนั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวจะทดสอบด้วยการกินน้ำให้ดูหนึ่งกลุ่ม แทบจะไม่ติดออกมาเลยทุกคนเห็นไหม เนี่ยคือถามว่าติดหลอดแก้วน้ำอะไรอย่างงี้ไหมก็ไม่เชิงติดขนาดนั้นนะคะมันจะมีแบบเป็นขุยๆออกมาแบบนิดๆแต่ว่ารับได้นะคะทุกคน ติดมาเฉพาะเป็นสีแดงๆข้างในเท่านั้นนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะทุกคนมีเช็ดมือนี่ติดมาเฉพาะข้างในแบบนิดๆนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวอีกทีนึง นี่ คือแทบจะไม่เห็นออกมาเลยนะคะว่าแบบติดมาอะไรเงี้ยนะทุกคนแบบเป็นสีแดงๆนิดๆเนี่ยแต่ถ้าเป็นสีอ่อนๆอย่างเช่นสีนูดสีน้ำตาลอะไรเงี้ยไม่ค่อยเห็นนะด้วยความที่ตอนมันเซ็ตตัวเสร็จใช่ไหมมันก็จะแห้งเป็นแป้งไปเลยนั่นเองมันก็จะทำให้ปากเราไม่ได้แบบเหนียวเหนอะหนะแต่ว่าถ้าวัดด้วยการใช้ทั้งวันแล้วก็ออกไปกินข้าวกินน้ำอะไรเงี้ยลิปเขาจะอยู่ในระดับโทนประมาณแบบเกือบจะหายไปเกือบจะหายไปทั้งปากนะทุกคนว่ามันก็ยังพอเหลือมาประมาณแบบ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือแบบเกินครึ่งๆมาเลยนะคะทุกคนก็ถือว่า ในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะคะสำหรับลิปสุมาลีนั่นเองนะคะแล้วถามว่าสายถูกดีอย่างเราเนี่ยควรมีไหมนั่นเองมิตอบเลยอย่างมั่นใจนะคะว่าควรมีแน่นอนทุกคนคือลิปราคาแบบร้อยกว่าบาทแค่นี้ความติดทนดีงามเลยทีเดียวนะคะสามารถพกพาได้อะไรได้อย่างเงี้ยคือถือว่าอยู่ในระดับที่ควรต้องมีนะคะทุกคนไม่จำเป็นต้องมีทุกสีแบบมิวก็ได้นะคะก็เลือกที่ที่เราทาได้ทุกวันอ่าเลือกไปสีสักสีหนึ่งนะคะที่เราทาได้ทุกวันแบบนี้เลยนะคะอาจจะเป็นสอง ศูนย์สามอะไรเงี้ยศูนย์สี่เนี่ยอันเนี้ยเออควรมีนะคะเลือกมาสักสีหนึ่งนะคะแล้วก็ หรือว่าศูนย์หกเจ็ดอะไรเงี้ยก็ได้นะคะถ้าเราไม่ชอบสีโทนแดงก็ข้ามไปนะคะทุกคนอย่างน้อยต้องมีสักสีสองสีนะมิวคิดว่ายิ่งใช้ไปถ้าซื้อสีเดียวมาอาจจะต้องกลับไปซื้อซ้ำก็ได้นะคะทุกคนหรือว่าเลือกเป็นสีโทนเข้มๆโทนแดงก็คือสวยนะทุกคนแล้วก็เอาไปผสมกับสีอ่อนอะไรเงี้ยก็สวยแน่นอนทาด้านในปากก็คือสวยแน่นอนนั่นเองนะทุกคนชอบถือก็จะเป็นเบอร์ศูนย์ห้าใช่ไหมเป็นเบอร์ศูนย์แปดนะคะที่สีแดง matte นะที่เราสามารถทาออกงานได้แล้วก็ทาแบบสวยแบบเลิศๆเท่ๆเลยนะเป็นเบอร์ศูนย์แปดนะแดงเข้มถ้าเป็นโทนชมพูเบอร์สองนะเพราะว่าถ้าอยากให้เข้มขึ้นก็เอามาผสมกับสีแดงได้นิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่มิวจะซื้อนะถ้าแบบไม่ต้องซื้อครบทุกสีถ้าให้เลือกนะทุกคนก็จะซื้อเป็นสามเบอร์นี้นั่นเองนะคะส่วนความลบง่ายนะคะเดี๋ยวมิวจะมาลบให้ทุกคนได้ดูนะว่ามันจะลบได้ง่ายประมาณไหนนะ ทุกคนก็ลบได้ง่ายตามปกติเลยนะคะแต่ว่าข้อเสียของเขานะก็อย่างที่บอกนะคะว่าฝาเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้ใช่ไหมแล้วด้วยความที่ฝาเป็นสีขาวเนี่ยมันก็ทำให้เนื้อเวลาทาลิปอะไรก็ตามนี้อย่างที่เราเกลี่ยนิ้วเสร็จใช่ไหมเราจะปิดฝาปุ๊บอ่ะโดนไปแล้วนะคะฝาเขาจะเป็นแบบ สีเลอะๆแบบนี้นั่นเองนะคะแต่ถ้าใครแบบไม่หมายก็เอาใช้ได้ตามปกติเลยแต่ว่าถ้าใครแบบรักสะอาดหน่อยหรือว่าเป็นโรค <laughs> ที่แบบว่าพวก perfectionist นะทุกคนเขาก็จะเอาแบบเครื่องสำอางมาลบมาลบอีกทีหนึ่งนะทุกคน มันก็จะทำความสะอาดได้เหมือนกันนะตัวแพ็กเกจเนี่ยนะคะเขาจะเป็นทรงแปดเหลี่ยมนะคะแล้วก็เนื้อด้านนะทุกคนซึ่งไม่ได้เป็นเนื้อใสนะแต่ว่าสามารถเห็นสีข้างในได้อยู่ก็ไม่ทำให้เป็นรอยนิ้วมือได้ง่ายนะด้วยความที่แพ็กเกจเขาเป็นเนื้อด้านนั่นเองก็มิวชอบแพ็กเกจที่เป็นเนื้อด้านด้วยนะคะมันดูแบบสวยเท่นั่นเองเอ๊ทั้งหมดจะเป็นรีวิวที่มิวมาคนได้ดูนะคะกับลิปของสุมาลีจากน้องวิวนั่นเองนะคะทุกคนเป็นอ่า TikToker คนหนึ่งนะคะซึ่งเขาจะทำ YouTube ด้วยนะเออก็ไปฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็ ไอ จี เขาด้วยนั่นเองนะคะแต่ว่าถ้าใครอยากจะซื้อลิปสุมาลีตัวนี้นะคะก็มาในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนั่นเองนะคะทุกคนซื้อได้ที่เพจลิปสุมาลีนั่นเองนะคะเดี๋ยวจะขึ้นช่องทางการติดต่อให้นะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะแล้วก็อ่าถ้าจำไม่ผิดโปรเขาจะเป็นสามแท่งส่งฟรีนั่นเองนะคะแล้วก็บางทีอาจจะมีช่วงของแถมบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปแล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นของเขานั่นเองนะคะทุกคนโอเคค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะทุกคน MilkMerrygirl ค่ะไปแล้วบ๊ายบาย ไปลองดูนะคะทุกคนอ่าคุ้มค่านะคะนี่